สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเข้าสู่ในหัวข้อที่ 4 ก็คือการใส่ Image Button Left Menu และ Right Menu จากการที่เราได้ออกแบบตารางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการใส่ Banner และ Footer และก็มีในส่วนของการออกแบบในส่วนของ Top Menu สำหรับใส่โน้ตตัวหนังสือวิ่งนะครับ ก็คือบริเวณนี้ ผมขออนุญาตเปิดตัวอย่างขึ้นมาให้ดูก่อน หากเราต้องการที่จะใส่ Image Button ลงไปในตารางซ้อนตารางที่อยู่ Left Menu และ Right Menu เราจะกำหนดให้มีขนาดทั้งหมดกี่แถวและกี่คอลัมน์นะครับ ในที่นี้ผมได้ออกแบบไว้ทั้งหมด 12 แถว 1 คอลัมน์นะครับ เพื่อสำหรับใส่ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็น Main Menu นะครับ ลิงก์ภายนอก แล้วก็สถิติผู้เข้าชมเว็บไซต์ และในส่วนของฝั่งขวาก็คือผู้จัดทำปฏิทินนะครับ ผมก็จะออกแบบไว้ทั้งหมด 5 แถว 1 คอลัมน์ วิธีการใส่ตารางซ้อนตารางจะมีวิธีการดังนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือให้เราคลิกเลือกตำแหน่งที่ต้องการ เสร็จแล้วให้เรามา mark จุด fix ตำแหน่งไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการเคลื่อนที่ของตารางครับ เมื่อเราเลือกตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกในส่วนของ Page Property ในส่วนของ Horizontal กำหนดให้เป็น Left และในส่วนของ Horizontal กำหนดให้เป็น Top ครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ตามที่เราได้กำหนดไว้ก็คือบริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราคลิกตำแหน่งแล้วเรียบร้อย เราก็ทำการใส่ตารางลงไป ให้เราคลิกเลือกตาราง เราได้กำหนดไว้ทั้งหมด 12 แถว 1 คอลัมน์ Table Width ก็คือความกว้างของตารางนะครับ จะเท่ากับ 200 พิกเซล ในส่วนของ Border เราไม่ต้องใส่นะครับ ในที่นี้ผมจะไม่ขอใส่แล้วกัน Cell Padding ก็ว่างไว้นะครับ Cell Spacing ก็ว่างไว้ เราสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค ตารางก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราดังนี้นะครับ เมื่อเราได้ฝั่งซ้ายแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำฝั่งขวาลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ เราจะต้องคลิกตำแหน่งก่อนอันดับแรกก็คือคลิกเลือกเสร็จแล้ว มาที่ Property ในส่วนของ Horizontal นะครับกำหนดให้เป็น Right จะสังเกตว่า Cursor ก็จะมาอยู่ด้านขวาครับ เมื่อเรามากำหนด Horizontal เป็น Top Cursor ก็จะไปปรากฏ อยู่ด้านบนนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ตารางลงไป คลิก เลือกแถวทั้งหมด 5 แถว 1 คอลัมน์ และความกว้างของตารางก็คือ 200 พิกเซล หลังจากนั้นคลิกโอเค เมื่อเราได้ตารางตามที่เราต้องการแล้วเรียบร้อย ต่อไป เราก็จะมาใส่ Image Button นะครับ ก็คือ ผมจะใส่ Image Button ที่เป็น Main Menu กับ ผู้จัดทำเพื่อให้เกิด ความเข้าใจและก็ เป็นตัวอย่างนะครับ และในส่วนของหัวข้อถัดไปก็คือจะใส่ ในส่วนของ Rollover ดังนี้ครับ เราก็มาใส่ Image Button กันเลยนะครับ วิธีการใส่ก็คือคลิกเลือกตำแหน่งที่ต้องการใส่นะครับ ในที่นี้ผมจะใส่แถวที่1นะครับ แถวที่ 1 ฝั่งซ้ายก็คือเราจะใส่ในส่วนของ Main Menu คลิกตำแหน่งที่ต้องการ คลิก เลือก Image ครับ แล้วเราก็ เลื่อนเพื่อ หา Image ที่เราต้องการนะครับ ก็คือ Main Menu ก็คืออยู่นี่นะครับ คลิกโอเค คลิกโอเค ก็จะปรากฏ Image Button ที่เป็น Main Menu เกิดขึ้นมา ต่อไปผู้จะทำก็ลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ คลิกตำแหน่งที่ต้องการ คลิกตรงสามเหลี่ยมเล็กๆตัวนี้นะครับ มาก็จะปรากฏ Image แล้วก็เลือก Image แล้วก็เลือก ผู้จัดทำ คลิกโอเค คลิกโอเค ก็จะปรากฏ ผู้จัดทำเกิดขึ้นมา ครับ ในที่นี้ผมก็จะขอเสริมในส่วนของการเซฟงานนะครับ ถ้าหากเป็นลักษณะ เช่นนี้นะครับ ก็คือ จะเป็นในลักษณะของ การที่เรายังไม่ได้เซฟงานนะครับ ก็คือจะมีดอกจัน อยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับ ถ้าหากเราต้องการที่จะเซฟงาน ให้เราไปที่ไฟล์ แล้วก็เซฟหรือ คีย์ลัดก็คือ Ctrl S นะครับ ในที่นี้ผมจะเซฟเลยแล้วกันครับ เมื่อเราเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเราต้องการที่จะ preview ดูงานของเรา ให้เราคลิก ตรงรูปเหมือนกับรูปโลกตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะ preview ด้วยอะไร แล้วก็ เลือก preview ในเบราว์เซอร์ตัวนั้นนะครับ ในที่นี้ผมจะขอ preview ด้วย Google Chrome ครับ คลิก นี่คือตัวอย่าง นะครับ จากการที่เราได้ใส่ Image Button ครับ ก็คือ Main Menu และผู้จัดทำ นะครับสำหรับหัวข้อนี้ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในหัวข้อต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ